จะต้องแข่งกันเป่าลูกโป่งให้ใบใหญ่ที่สุด ใช้ลมจากลูกโป่งเป่าแก้วให้หล่นจากโต๊ะใครหล่นหมดก่อนเป็นผู้ชนะ ผู้ชนะกับผู้ชนะมาเจอกัน จนได้ผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว คือเกมนี้มีผู้ชนะหนึ่งคนเท่านั้น ก่อนเป่าลูกโป่งเนี่ยเราจะมีการ squat jump กันก่อน 10 ที
3 2 1 ไป
1 2
เฮ้ยกระโดดเยอะเลยเอาบุยกระโดด
4
กระโดดกันนี้
5
กระโดดกันนี้
6
กระโดดกระโดดกระโดด
8
กระโดด
9 10
เอาเร็ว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  วินมาแล้ว
เหนื่อยเว้ยเป่าลูกโป่ง
มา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 
โอ้โห
ไอ้บอลไอ้บอลไอ้บอลวางจอยเถอะวางจอยเถอะ สงสารว่ะวางจอยเถอะ
บอลของไม่มีอะไรหรอกลม
เอาเลย
เป็นลูกโป่งไหม
เอ้ยไม่รับหรอ
วางจอยวางจอยดีกว่าวางจอยดีกว่า วางจอยดีกว่า เป่าทีได้แก้วเดียว สุดยอด
มา
นี่
ดีดี
บอลเร็วบอลเร็วบอลเร็วบอล เฮ้ยเดี๋ยวรอก่อนรอ คุณเป่าใหญ่ๆลูกเดียวคุณเป่าใหญ่ๆลูกเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาเป่าไม่เป็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เข้าใจเข้าใจ
ไม่ได้ช่วยนะ คือทำให้มันเข้ามาใกล้
เอาจริง
ให้มันจริง
เอาละ
เอา
อันสุดท้าย ผู้วินชนะ ผู้วิน ผู้วินหนึ่งสองไปหนึ่งต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้3 4 5 6ต้องอย่างนี้7 8 9 10เริ่ม
ไป เร็ว มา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  เอ้ยอันนี้เขามีกลยุทธ์กลยุทธ์
ให้จะเข้า บอกแล้ว
ปอดแข็งแรงเว้ย
ที่มาเอาคำว่าปอดเหล็ก
ปอดเหล็กเหรอ
ตอนนี้ปอดเหล็กอีกสักพักกับปอดอะไร
ปอดแห้ง
เฮ้ยเขานะ ลุกชนะไป1 2 3 1
กระโดดสูงๆพี่เต้
2
3กี่ทีอ่ะกี่ที
20
20เหรอ
โอ้20 20
7
10พอมั้งเอาเล่นเล่น10
8 9 10
เริ่ม ริ่ม เราจะมาเชียร์กันหน่อย ด้วยเพลงโปรดของบ้านเรา
อ้าวมา
พี่ลุงนำหน่อย
เด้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 
อะไรหรือเปล่า
โอ้
โอ้ย
มา
เฮ้ยเร็ว
โ
โอ้ยเฉียดชิวมาก
สรุปเกมนี้พี่เอิร์ธชนะไป
หนึ่ง
สอง
สาม
ไอ้นี่มันลงไม่
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
เอาเลยใช่ปะ
มาเอาเลยแต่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 
โอ้ยเป่าไม่ได้
แต่
ระวังมันแตกนะ
หายใจเข้าลึกๆหายใจออกแรงๆเลย ได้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 
ขำอ่ะ ลงไม่ได้แล้วอ่ะทำไมเป่าไม่ได้อ่ะเมื่อกี้เป่าเล่นได้อยู่เลยอ่ะ
ไม่ได้แล้ว
เพราะว่าแข่งจริงทำไม่ได้ ไป
เออ
รออยู่นะ
แต่
อ่ะเหลือนีโอเหลืออีกแก้วนึง
รอ คู่นี้ชนะก็คือผมเอง หนึ่ง สอง สาม สี่
ลงให้สุด
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10เริ่มแต่
ไวมากเลยแข่งแล้วแพ้เหรอ
เฮ้ยโอ้โหปอเล็ก
โอ้
มาดูนะว่าเทคนิคทีดีเฮ้ยพี่ว่าชนะว่ะ
ใครคิดโกงตะกี้นี้ให้คิดโกง
ไม่เป็นไรชนะไป
หนึ่ง สอง สาม
หนึ่ง สอง
คุณลงด้วย
สาม
ลง
สี่ ห้า หก
เดี๋ยวถูกเป๊ะเลย
แปด เก้า 10เริ่ม แต่ ดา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 เฮ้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 ดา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 เฮ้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 ดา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 เฮ้โอ้ย
เป่าเป่า
โอ้ย
เป่าเป่า
ดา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 
พอแล้ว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 
เฮ้ย
เร็วเร็ว
ดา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 
นี่มันประมาทจริงๆมันมาว่ะ
แมตช์นี้นะครับนีโอชนะโลก
หนึ่ง
1 2 3
1 2 3
คิดว่าใครชนะ
ดีทั้งคู่
5
6 7 8 9 10ดีมาก
เฮ้ยสตาร์ทช้าไป
เออ พอพี่เอิร์ธชนะว่ะแค่นี้ก็
ค่อยๆค่อยๆเฮ้ยเครื่องนี้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เร็วเร็วเร็วถ้ามันโอ้โห
เอ้ย
เฮ้ยทีเดียว
เร็วเร็วหมดแล้ว
เย้ แมตช์ล่าสุดนะครับเอิร์ธชนะนีโอไปนะฮะ ส่วนผมได้เหรียญไป1เหรียญ